สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมพบกับผมและน้องโอนะครับในรายการ Bike Finder วันนี้เรามาอยู่กันกลางเมือง
Bike Finder ใช่ครับ
กลางเมืองกรุงเทพเลย
ใช่แล้ว
และที่สำคัญนี่ตอนนี้เราอยู่อยู่ตรงประมาณริมริมปอด
ริมริมปอด
อ้าวปอดของกรุงเทพไงน้องโอสวนลุมพินี
สวนลุมพินี
น้องโอ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องโอไป ปั่นเมือง
เป่ายิงฉุบอ่ะ
ไปปั่นเมือง
ทำนี่ผมนึกว่าเป่ายิงฉุบ
เอาก็ทำอย่างนี้มันก็ต้องปั่นดิใช่ไหมอ่าพาพาไปปั่นไปงานปั่นเมือง
อ๋อ ใช่ครับ ซึ่งในเทศกาลปั่นเมืองเนี่ยจะรวมคนที่รักการปั่นจักรยานและรักสิ่งแวดล้อมในงานนี้เยอะมากมาย
ใช่
แล้วมีกิมมิคแล้วก็มีไฮไลท์ไฮไลท์สนุกสนุกเยอะแยะเลย
ถูก แล้วนี่งานนี้จัดโดยกลุ่ม
ครับ จัดโดยมูลนิธิโลกสีเขียวครับ
อ่า
แล้วก็หลาย ๆ องค์กรที่ให้ความร่วมมือใช่แล้ว
ใช่ผู้สนับสนุนอีกเยอะแยะเลย
ใช่แล้วครับ
บอกว่าพี่ชอบกิมมิคของงานนี้นะ
ว่า
อ้าวเอ้ย อ่ะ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 อยากรู้อะเด ขนาดโอผมยังไม่บอกเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม
<laughs>
ก็ต้องติดตามไปพร้อมน้องโอครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในแล้วคุณผู้ชมจะทราบว่า กิมมิคของเขาเนี่ย โอ้โห แบบพลังงานล้วนๆครับ อืม
นั่นแหละครับ พร้อมยังพี่ ผมอยากไปแล้วเนี่ย
พร้อมแล้วพร้อมนานแล้ว
งั้นพี่นำผมไปดีกว่าครับ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับ เราไปพร้อมๆกันเลยเชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้างานปั่นเมืองโอ้โห
ใช่แล้ว
บรรยากาศนะทำให้พี่มีความรู้สึกฮึกเหิมมากรู้ไหมทำไม
ยังไงครับพี่
โอ้โหโอ้โอ้ดูประชากรคนรักจักรยานที่หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบในการปั่นจักรยานเนี่ย เยอะมาก
ใช่ครับ มีทั้งหลายประเภทเลยแม้แม้แต่ตัว
อ่า
fixed gear ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้
อ่า
เสือภูเขาก็มา
ฟิกเกียร์เสือภูเขาจักรยานพับเสือหมอบ
ใช่ครับ ทุกประเภทมารวมอยู่ที่งานนี้หมด
อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ นะครับรอบๆนี้นี้แล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ผมบอกว่ากิมมิค มันคืออะไรตามมาเลยครับ ไป
และนี่นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าของไอเดียเทศกาลปั่นเมืองนะครับ ดรสารณรัตน์ กาญจนวนิช เลขาธิการมูลนิธิโลกสีเขียวครับ สวัสดีครับ ดร
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นพี่ขอบอกว่าไม่ใช่ไอเดียพี่คนเดียวค่ะ
ครับผม
อ่าเป็นเป็นเป็นทั้งทีมเลยของมูลนิธิกรรมการมูลนิธิคุณกอย่าชุมสายเนี่ยเป็นกำลังแรงที่ขับเคลื่อนที่สำคัญมาก
อืม ครับ
แล้วก็คุณหยองจาก Click Radio คุณหยองคุณเอกนะทีม Click Click Radio Fat Festival อะค่ะ
อ๋อถือว่าเป็นทีมใหญ่เลย
ค่ะ คือ เป็นทีมที่แบบว่าคือเรามานั่งเรานั่งคุยกันวันหนึ่งว่ามันจะ ยี่สิบ ปีมูลนิธิทำอะไรดีอะค่ะแล้วก็ช่วยกันคิดนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ <laughs>
ก็ เป็น เป็น คือเรียกง่ายๆว่าเป็นที่มาของแรงบันดาลใจ ใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะ
ครับ แล้วก็สังเกตว่าในงานเนี้ยนะครับ
ค่ะ
โอ้ ไม่ว่าจะเป็นบูธ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์จักรยานแบบต่าง ๆ อย่างเงี้ยครับ เอ่อ ไฮไลต์ ไฮไลต์ของ ของ ของ ของงานเนี้ยมีอะไรบ้างอะครับ?
ค่ะ ค่ะ ไฮไลท์สุดๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวตัวเวทีเองนะคะ
อ๋อครับ
ครับ
คือไฟที่ปรากฏเห็นบนเวทีเนี่ยซึ่งเราจะเห็นชัดขึ้นช่วงที่เวลามันมืดแล้วเนี่ยมาจากการปั่นของอาสาสมัครนะคะเป็นจักรยานปั่นไฟ
ครับ
สามสิบ คัน มีอาสาสมัคร หกสิบ คน
อา
นะคะ ปั่นนะคะซึ่งถ้าผู้เข้าร่วมอยากลองปั่นก็เข้าไปผลัดได้ค่ะค่ะอันืนี้มันก็จะเป็นเห็นแสดงถึงหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่ประหยัดพลังงานใช้พลังงานสะอาดนะคะแล้วก็เป็นความร่วมมือร่วมใจมันเหมือนปัญหาทั้งหลายของสิ่งแวดล้อม
อ ม ใช่ครับ
ครับ
มันต้องร่วมถ้าคนเดียวปั่นไม่ได้แสงอย่างนี้นะคะต้องแบบทุกๆคนหลายๆคนช่วยกันทำเราก็ได้พลังสังคมค่ะ
ใช่ ๆ ๆ ร่วมแรง ร่วมแรงร่วมใจ
อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ไฮไลท์ก็หลายอย่างก็เป็นเรื่องธีมของคุณธีมใหญ่ของเราเนี่ยเป็นเรื่องคุณภาพอากาศกรุงเทพ
อืม ครับ
นะคะซึ่งมูลนิธิเนี่ยได้สำรวจด้วยการดูไลเคนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนต้นไม้นะมันจะบอกได้ว่าอากาศแย่ไม่แย่อะไรแค่ไหนนะคะเราสำรวจทั่วกรุงเทพเมื่อเมื่อเมื่อปีกว่ามาแล้วนะคะ
อ๋อใช่ๆ ๆ ครับ ครับครับ
แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเอ่ออากาศกรุงเทพเนี่ยไม่ดีนะครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าคุกคามกับสุขภาพเรา
สุขภาพอืม
เพราะฉะนั้นทางแก้ปัญหาเนี่ยก็คือต้องแก้ที่ต้นเหตุซึ่งก็คือการใช้รถยนต์มากเกินไปของเรานะคะเก้าสิบ
ครับ ครับ
มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพาหนะที่เราใช้เนี่ยเป็นพาหนะที่ปล่อยไอเสียทั้งนั้นนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้หันมารณรงค์ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะเรื่องของจักรยานนะเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีเป็นทางออกที่ง่ายแสนง่ายแล้วก็สนุกนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่แก้ปัญหาได้หลายเด้งปัญหาที่ซับซ้อนปัญหาสังคมปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาเศรษฐกิจ
ครับ
มากมายหลายอย่างเนี่ยมันบูรณาการอยู่ในทางออกของการเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองจาก
คือกว่าที่หินงอกหินย้อยเนี่ยมันจะลงมาให้เราชมเนี่ยแบบสวยๆงามได้ขนาดนี้ใช้เวลาเป็นพันๆปีเลยนะพี่
โอ้โหใครบอกเป็นพันพันปี
ครับ
นี่เขาเขียนไว้เลยนี่ สองร้อยห้าสิบสามล้านปีพ่อ
ล้านเลยเหรอ
เป็นล้านปีกว่าจะได้แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฝากไว้เลยครับคุณผู้ชม
อืม ครับผม
จะหยิบจะจับอะไรเนี่ยระวังคิดนิดนึงบางทีเนี่ยอย่างที่เขาพูดนะครับว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว นั่นก็เป็นคำบอกคำเตือนไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมดีกว่าอย่างพวกเราเนี่ยครับ
ใช่ครับ
Bike Finder
ถูกแล้ว
เดี๋ยว เราจะไปกันไหนต่อรู้ไหม
ครับพี่นำที่ผมจะทราบได้ไง
พี่จะพาโอไปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้เราได้มาเที่ยวแบบนี้มีใคร
<chuckles> อ๋อ ใช่ครับ Trek และ Pro Bike ครับผมที่สนับสนุนพวกเราให้มาเที่ยวแบบสิ่งแวดล้อมแบบนี้ด้วยจักรยานครับ
อ่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมา
อยากมาเหรอ
อืม
โอ้ยส่งรูปถ่ายพร้อมจักรยานครับ และสถานที่ที่อยากจะไปนะฮะ มาที่
อืม
bike finder สามหกศูนย์ at hotmail dot com นะครับผม และติดตามข่าวสารของพวกเรา
อืม
Bike Finder ได้ทาง Facebook ครับ Bike Finder at Friends ครับ อืม
อืมสำหรับวันนี้นะครับ
เอ้ยผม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 ลืมผมลืม
อะไรอะไร
ผมลืม
อะไรอีกอะ
ผมลืมขอบคุณพี่ชายผมฮะ
ชื่อชื่อชื่อ
อ่า พี่ไม้นี่แหละ เจ้าของลาคาซาเดปราน
เฮ้ย อุ้ย
อุ้ย ขอบคุณที่พักครับขอบคุณครับ
อบอุ่นนี่นอนหลับโอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เราเชื่อในมิตรภาพที่สร้างสรรค์ไปด้วยกันกับพวกเรา Bike Finder
Bike Finder ครับ
ตอน My Life สำหรับสัปดาห์หน้า My Life จะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชม ติดตามแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไปหาน้ำ